สวัสดีครับผมผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พาป๊าป๊ามาหาเบิ่งเห็ดมาถ่ายรูป ดอก บุตรใหญ่อีบุกใหญ่
อีบุ๊ก อีบุ๊ก
บุกยักษ์
ไปเราจะเจอเห็ดกันไหมต้องมาลุ้นกันจ้า ชุดหาเห็ดน้องอดาด้วยนี่ เดี๋ยวเราจะเลยไปต่อที่ทะเลจ้ะ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชุดหาเห็ดเด้อนี่เด้อ
บ้านเราต้นน้อยๆหนึ่งได้ต้นอันนี้
จ้ะมาหาเห็ดกันทุกทุกทีเรามาแล้วก็สิเจอ มารุ่นกันเห็ดออกจากกลับมาจากบ้าน เห็นเพื่อนว่าเห็ดออกแล้วกะแม่น้องเจ้าใดก็ได้จากเมื่อวานนี้มาลุ้นสิเราจะเจอกันไหมเราจะเจอกันไหมเจอ ได้กินหยังเห็ดบะ
พี่จาตะกร้ามาด้วยนะ มีมีดน้อยด้วยนะ
สติ๊กเจอแล้วจ้า เดี๋ยวแนมเห็นแต่ไกลแล้ว แต่มาลุ้นกันจะมีกี่ดอก โอ้ยดวงดีขนาดเลย นี่ไง นี่ไง โอ้ยเยอะ อุ้ยดอกงามๆ โอ้ยวาสนา นี่ไง อุ้ย นี่ไง ไม่ ปีที่แล้วหนูเคยเก็บแม่หนูก็เลยตรงมาก่อน
อ้านี่ไงนี่ไง
นี่ไงเอาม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 า
มาเด้อไผว่าไผสิป้อน
นี่ของจริงของจริง
ฉันได้กินเห็ด ฉันได้กินเห็ดป๊าป๊าบอก
ของจริง
พอบัวเหลือง
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
อันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเมษาเด้อจ้า นี่
ไหว้สวยๆ
โอ้ นี่ไง เห็ดที่เราเก็บนี่อะถอนหญ้าถอนหญ้า
ใช่ ถอนหญ้าถอนหญ้าเร็วๆลูก
มันก็สิเห็ดแรงๆเนี่ยจะดอกมันก็เลยประมาณนี้
Pas, pas où hein.
ถอน
อย่าจิจี้
จีจี้น้องเอียวจีจี้เอาเดี๋ยวจีจี้เหยียบ
ป๊าป๊าบอกฉันได้กินเห็ด ฉันได้
ไม่กล้า
อันนี้
กินเห็ด
อุ้มเลยจิจี้นะ
โอ้ ของแท้อีดีเด้อ
นี่ไง นี่ไง
ป้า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 แสดงว่าป้ารู้อีดีเนาะ
นะป้าป้าว่าป้าป้าได้กินเห็ด
อืม
ป้าปา
อันนี้รัศมี
Sincère.
ว่า
นี่
On est
เทียนกับแม่อีก
นี่
On est, on est
โอเค
นี่จ้ะเห็ดโคน
นี่แหละเห็ดโคนเห็ดโคนหลวง
นั่นแหละ เฮา
Voir, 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 vous les travail.
ถอนได้ไหมแบบนั้นถอดได้ไหม
เดี๋ยวเรา
โอ้ยเห็ดออกหลายด้วยนี่
นี่ต้องถอดอันนี้นี่
อ่ะน้องน้อง
แต่ว่าโอ้ยเสียดายเนาะเราต้องไปเที่ยวทะเลต่อไม่งั้นอาจจะพาทัวร์อีกหลายที่เลย นี่จ้ะ
อุ้ย
อันนั้นปวกกิน
ปวกกิน
แสดงว่าปวกกิน
หลุด
อ่ะเรามีด
นี่แหละ
ลองถอดดูปวกกินจะแม่แบบนั้นน่ะ
โอ้ยจริง ๆ ด้วย
ปวกกินถ้าดอกแบบนั้นน่ะ
เอาได้ไหม
ได้ครับเอาแต่ดอกที่ปลวกไม่กิน
เรามีดก็ไม่เอาแบบนั้นถอดขึ้น
ช่วงนี้ปลวกไม่กินก็มี
อันที่แน่นๆนี่เนาะ
อ่า ปวกกิน
ฝั่ง
โยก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 
ฉันเป็นเชฟ
ดินเต็มเลย
น้องดูยุง
โอ้ โอ้ยหลุดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไอ้ตัวกัด
เรามีดก็ได้ ปวกกินขา
อยู่
พวกที่ขา
แล้ว
ตัวกินแล้ว
นี่จ้ะ
โอ้นี่
เนี่ย
อย่างสวยเลย สวยมาก
น่า
แม่ไม่ดีเลย
ได้เก็บแล้วได้เก็บ
ตาได้
อันไหนที่มันหลุดง่ายน่ะปวกกิน
แล้ว
อันไหนที่มันหลุดยาก
ใช่ปวกกินขามันแบบนั้นน่ะ น่ะ น้องเก๋ดึงขึ้นถอดขึ้นแล้วฮึบถอดดึงตรงๆนั่นไง อันนั้นปวกไม่กิน
อันนี้ขึ้นนะนี่ผมมากินเห็ดถอดได้นี่นี่
ว้ายหลุด
ง่าย
อันนี้สุดแล้ว สุดแล้ว
สุดแล้วขาสั้น
อ๋อนึกว่าหลุด
ขาสั้น
ขาสั้น
ขาสั้นเหมือนคนเก็บ อืม
อ่ะ
โอ้
เอาเอาน้อง
ของ
ไม่
เอาดีๆได้
แม่ได้
ไม่ไม่รออีกคนมาเก็บด้วย
ใช่ละ
ช้า
ไปเอาตะกร้าอยู่
จ้ะช้า
เอ้ารถก็จอดตรงนี้เองไปเอาที่ไหน
เขาไปฉี่อยู่
โอ้
ป้าถ่ายรูปก่อน
ป๊าป๊าถ่ายรูปก่อน นี่แหละ
เนี่ยตัวไอ้เนี่ย
เห็ดปวก
นี่แหละ
เห็ดปวกประเทศไทย
บัวหลวง
เป็นแบบนี้เลย
เอาแม่ดู
โอ้ยเสียดายยามันฮอตเนอะขึ้น
น่าแม่ถอดเสียงดังปุ๊ดเลย
โอ้ยถูกใจจังเลย
ขึ้น
นี่อันนี้ถือว่าไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะ
ใช่ไม่เยอะก็โอเคแล้วที่ได้เจอนี่
ได้เก็บแล้วเนาะ ได้เก็บอีหลี
ที่ได้มาเจออะเห็นไหม
เอ้ย
มีอีกแสดงว่า
ปีปีที่แล้วตรงนี้หันเคยเก็บจ้ะ หนูก็เลยหันมา แล้วมีอีกทีตรงนั้น ตรงนั้นอีกต้องมารุ่นว่า ปีนี้มันออกหรือยัง
ฮึบโอ
ใครทิ้ง้ทำไมนะ
ยาวเลย
น้องทิ้งทำไมน้องเก๋เด่นทิ้งนะ
จ้ะ
ปวก
ปวกกินขา
ปวกกินขา
ได้ของแม่เอาหมดเลยเด่นนะ
ไม่เอาหมดเลย
เอาได้มันจะช่วงดอกมันจะ
เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาก็ได้
ตัวเล็กไหมนะตัวเล็ก ตัวเล็กไม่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  มากันหมด นี่ ได้เก็บแล้ว
ได้เก็บแล้ว นี่ตะกร้าหมาน
อืมตะกร้าหมาน
อ่า มีดจิ้มหรือว่าดึงเลยก็ได้จ้ะ
อืม
มาลุยน้องเก๋
อ่ะ ตัวเล็ก
อ่ะ
ยุงเยอะ
พา
นั่นแหละน้องซึม
ยุงเยอะลืมเอาไอ้นี่มา
พาพา พาน้อง
เขาไปเอากับป๊าป๊าน่ะ
อืม
สเปรย์
นั่นแหละอยู่กับป๊าป๊า
พาน้องสเปรย์ อ่ะพา
อ๋อ
อาเก็บถ้าคักจ้ะจ้ะ
พามาเก็บ
อ่ะให้แม่ ให้แม่เก็บโลด
อืมนั่นแหละเอามาเก็บไปไหน
เราเก็บบ่อย นั่นแหละดึงเอาเลย
อืม
ขาจะลอย
โอ้ยขาด
อ่ะโชว์ขอรูปสวยๆ ขอรูปสวยๆทำหน้าปกหน่อย ไปโชว์เห็ดเลย
อันดี <laughs> เออได้เก็บแล้ว
พวก
มูนเนี่ยเวลาเราดึง
โอเคอีกดอก
มันได้
สวยมาก
เกือบเหยียบ
มันมันได้อารมณ์นะแม่เนาะตอนดึงขึ้น <laughs> ตอนดึงขึ้น
ขายาวๆ
ขายาว
ของจริงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าปวกบุกกินขาจะยาว แต่ว่าดอกขนาดนี้ขาจะเหนียวละ ไม่อร่อย
ของ ของวันนี้แล้วใครเหยียบหอย
ตัวเล็กไม่ไม่ไม่นั่งลงนั่งลง อืม
อืมอย่าชนกัน
ป่ายาง
โอ้ย
โอ้โหยาวดอกนี่
มีดจิ้มก็ได้นะ
เออยุง
ดอกยาว ดอกยาวนี่ได้แล้วเดี๋ยวพากัน
หอมด้วยเนาะ
เดี๋ยวพากันเดินอีกสักหน่อยครับ
ขาดขาดหมดเลย
เผื่อเจออีกเผื่อเจออีกเราจะได้เก็บอีกอืมไปลุ้นกันต่อ
ป๊าป๊าเจอรอบนี้ แยกย้ายกันหาจ้ะ นี่เด้ใช้ใช้ข้ามทางใดหาทางข้ามก่อนเพราะมันเป็นหนามปาล์มนู่นอู้ดอกใหญ่มาก กี่ดอก ดอกเดียว
ดอกเดียวกับดอกไออันเล็กๆดอก
ใช่ หรือว่าอู้มันลักออกแบบนี้ออกดอกเดียว แสดงว่ารอบต่อไปนะมันจะออกอีกแบบนี้
อืม
นี่อู้ดอกใหญ่มาก
อืมดอกนี้อัน
โอ้ยเต็มโพนให้ก็ไม่ได้เนาะแม่เนาะ
ใช่
เซิงสะกอน
อ่าเอาละนะ
เอาเลยจ้า
โอ้ยขาดอีกแล้ว
เนี่ย ดอกใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลองดึงเอะให้มันสุด โอ้
ขึ้นแม่นี่ไง
อืมโอ้ยสวย
ถ้าต่อกันได้
ต่อ
ดอกใหญ่มาก
ใหญ่ดอกใหญ่
ออกแค่ดอกเดียวแสดงว่าสินหน้านี่
รอบหน้าออก
รอบหน้าจะออกเยอะ เราต้องมาดูหมั่นมาดู
เดี๋ยวฝน
ดอกเดียวแสดงว่ายังจะออกอีก
ฝนตกมันจะออก
ถ้าเราขุดลงไปข้างล่างใต้โพรงเนี่ยจะเป็นดอกเล็กๆเต็มเลย
เดี๋ยวรอให้มันขึ้นอีกรอบหน้า
ใช่ใช่เราไม่ต้องไปขุดไม่ต้อง
ป้าป้าเจอรอบนี้
ใช่
ไปเหยียบ
จ้า
เดี๋ยวมันจะขึ้นอีก
ใช่
รอบหน้าจะขึ้นอีก
ออกสองดอก
เดี๋ยวนะป้าป้า
ป้าป้าเดินไปทางพุ่นละ
ป้าป้าแกเก่งนะ
เนี่ยเนี่ยใช่ไหมโอ้ไม่ใช่
ป้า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 แกเก่งได้หาจะเจอทราบป่ะ
ถ้ามีอีกทีก็ห้องประตุ่มห้องประตุ่มถ้าออกนี่ ออกแบบเยอะมาก
เป็นพืชเลยใช่ใช่หนูแค่เก็บ
เป็นปืดเลยแถวนะ ไปเดี๋ยวเราเพราะว่าแปลงมันมีแค่นี้จะแปลงมันบ่ค่อยใหญ่เดี๋ยวเราเดินไปนี้เผื่อเจออีกแถวๆระหว่างเดินขึ้นไปหารถ แปลงปาล์มเท่าที่มองเห็นนี่แหละจ้ะขนาดมันแปลงนี้มันไม่กว้าง แต่แปลงนี้นะมันออกเยอะถ้ามันออก คือมันออกส่วนปาล์มส่วนปาล์มตรงนี้ที่เบาเคียนสติ๊กเคยทำงาน ตัดปาล์มนี่แหละเคี้ยวเองขึ้นเอง <laughs> ไอ้ลายใหญ่ๆแบบนี้แหละ แบกจนหลังคด
มันบ่มีลายครบ
จนหลังหักใช่ไหม
จนหลังหักจนหลังงอ
มันมันมีหนามมันเลยนะลูกมันก็มี
ถ้ามีอีกทีก็ต้องสังเกตดีๆใน มันจะอยู่ในกองก้านนี่ก้านหนาๆแบบนี้อาจจะโดนทับถมไปก็เป็นไปได้
งาน
อืมอ่ะเราเดินหาเรื่อยๆต่อจ้ะ เจอเดี๋ยวเขาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งด้วยจ้า เลยจ้ะเก็บเห็ดแล้วมาหักแหนงหน่อไม้ต่อจ้ะพาดเฮากลับบ้านแหนงหน่อไม้เฮาซับลาบเลย
อืม ว้
โอ้ย
โอ
ว้าว
้
เหมือนมือเหมือนมืออาชีพเลย ครั้งแรกในชีวิต
เป็นตะแกรงแซ่บเนาะถ้ามีถ้ามี
แซบปลาตุ่มแกงยิ่งแซบ
ถ้ามีเวลาให้ป้าตุ๋มแกงให้กินเนาะ
อุ้ยคืออยากกินแท้เนอบัน
แกงเลย เอาไหมล่ะ
แกงเลยบ่
แกงเลย
เอาแกงก็แกง
ประตุมแกงนี่มืออาชีพ
นั่น
ไม่ได้เอามีดมาเนาะอันนี้น่ะ
ไปหมาเขาเบื่อ
อืมแกงแซ่บๆป้าตุ๋ม
นี่น่ะ อันนี้น่ะต้องเอามีดสับใช่ไหม
มันไม่สวยดอกอันนั้นน่ะ
ใช่ไหม
มันจะเสียบ่
ไม่ต้องเอามันมันไม่สวย
ฮักเลยจ้ะฮักเลยแหน่งยาวๆไปนะ
อันนี้ล่ะ
นั่นแหละ
โอ้
เพิ่งจะหัก
อุ้ยเสียงแม่ฮักสะใจแท้หรอ
อืมเห็นไหม
ฮักกับตั้ม
อยากอยากเก็บหน่อไม้ก็ได้เก็บอยาก
แม่ถอยหนูเอง
อยากเก็บเห็ดก็ได้เก็บเอาแม่เอา
แม่ถอยหนูเอง
เอามันมันมาแย่งกันเก็บนะ
ยังอีกพูนอยู่ข้างล่างยังอีกไอ้
อีกสุม
ซึมนึ่งอยู่คุณ
ไป
ไปโลด
อันนี้เอาได้ยังเอาได้ได้แล้วใช่ไหมอืม
ได้แม่ได้หมดเลย
เอาเลยอันนั้นก่อน
อันนี้ด้วยเนาะ
อ่าท่านแกงไม่ก็ไปนั่งหลังบ้านก่อนเอาสาดไปปูหลังบ้านก่อนก็ได้มันจึงเย็นดี
นี่แหละไผ่ซัมซุงที่ว่า
ไปซัมซุง
เวลามันแตกแหนงมันแตกสะใจอีหลีเลย
นู่นน่ะกำลังออกอะโนซัมซุงปะปะ
ฮะ เนาะสิปาดีเอเดเดเบิ้งบุรีซัมซุงสิปาคำซะกิมซุง
กิมซุง
กำลังแตกขึ้นเต็มเลยเนาะ
ว่าล่ะอืม
ใช่เยอะมากเลย
เยอะมาก
ไปไปลงไปข้างล่างเอา
ไป เดี๋ยวเราเอาไปโปกไปแกงจะวันนี้แกงใส่เฮ็ดโอ้ย กินฮ้อน
มันมีตรงไหนอีกบ้าง
ข้างล่าง
ไป
อยู่ตรงไหน
เออหล่นใส่หน้าผาก
เกือบหล่น
ๆ มาอีกสุม
เอาลงก่อนนะ
อุ้ยกลับบ้านยาวเบิดแล
บนรถดอกบ่เป็นหยัง
้วคุณน่ะ เอาแต่อันสั้นๆเนาะ ยาวหมดแล้ว
อันยาวๆทิ้งบ่จะได้มันนะ
หักเอาอันไหน
ใช่
อืมอ้าวหน่อไม้
หน่อใหญ่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยยาวหมดเลยกลับบ้าน กลับบ้านสิบวันยาวหมดแล้ว
มัวแต่ไปเซิงอยู่บ่
มัวแต่ช่วยทำ
โอ้ยแต่
อันนี้เหรอ่ะได้มั้งเอาแต่ไอ้
ได้เอาแต่ยอดยอดๆคุณน่ะ เอาไปแกง เอาไปแกง
ยาวแบบ
อุดมสมบูรณ์ดีเนาะ FC บางคนนี่อิจฉานั่นนี่ อิจฉาแม่ลัดดานั่นนี่
มีไฟ
ได้ทั้งเก็บเห็ดได้ทั้งหาหน่อไม้
ใช่
อันนี้ไม่เอาเหรอเสียดายจัง
เอาเอาได้หมดจะเอาได้หมด
เอาโอ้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 
เอาได้หมดเลย
ไม่มันหน่อใหญ่
ได้ นั่นแหละ นั่นแหละ
โอ้
<laughs> เราวักใหญ่เลย เสียงหักปั้วเลย
พอแล้ว พอแล้ว
ตอนสอน
เดี๋ยว เดี๋ยวมีเวลาค่อยเอาผ้ามาฟันแต่งไว้จ้ะ มันจะได้แตกขึ้นใหม่
ใช่
ที่เป็นแหนงสั้นๆ
ไปบัดนี้
ไป
ไปข้าไปปอก
เข้าไปโปะไปแกง
เท้าสิตัวเล็ก นักเลงแท้ เออกินดินอีกแล้ว
หือ
กินดิน
โอ้
หางเลยสิว่าฟาดหน้า
ยดู น้องเกดูไอ้แขนน้องเกโอ้ยยุงกัด
โอ้อืมถ่ายยากคุณถ่ายมุมกว้างเลยจ้าอยากถ่ายมุมใกล้ๆ
ถ่ายการปอก
ไปการปอก
แอบถ่ายเก็บปะปะ
คุณน้องอยู่คุณ
ปอกหน่อไม้
ไปเบิ่งฝรั่งปอกหน่อไม้ดู
ไปดูฝรั่งปอกหน่อไม้ไป
ตั้งใจปอกคัก
ถามว่าจะทำจะกินอะไรมันมันมีอะไรกินตรงไหนแกถาม
เดี๋ยวก็รู้แกะไปเรื่อยๆ
ป้าป้าป้าบอกกินอะไรมันแกว่าอ๋อแม่ก็เหมือนอาบน้ำเลยดูเหงื่อ
ร้อนเนาะมันอบอ้าว ถ้าเป็นบ้านทางก็จะว่าเอาเห็ดเอ้าแกงเห็ดกับแกงหน่อไม้สุกเรียบร้อยแล้วจ้า นี่
ของแม่ที่ไหนของแม่หมดแล้ว
กินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนี่
ตักคนละถ้วยละถ้วย
พา
อือหือคนละ
สด
กันชิม
ถ้วยละถ้วยมาเด้อ
ร้อน
แกงเห็ด
กินแกงหน่อไม้สดๆเห็ดสดๆ
ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งเห็ด
ใช่
แม่ละอยากเห็ดก็ได้กินเห็ดเนาะ
เก็บพร้อมแกงพร้อม
ๆ ใช้คำว่า ดวง
เนาะเฮงลองดีอยาก
ดวงดีเนาะมาช่วงจังหวะ
ใช่
อยากเห็ดก็ได้เห็ด
แต่ปกติเราจะบอกว่าหลังสงเห็ดมันจะหมด
มันอยากเริ่ม
สงกราร
เริ่มหมด
มันจะเริ่มหมดแล้ว เพราะว่ามันออกคู่โพนเลย แต่แม่โชคดีที่
ยังได้
ที่มาจังหวะเห็ดออกพอดี
ได้เก็บเนาะ
ใช่
ได้เก็บพอดี
ได้เก็บ ได้
มาแวะหาป้าตุ๋มก็ได้กินแกงหน่อไม้ด้วย
ทั้งแกงหน่อไม้ทั้งใส่เห็ด
อืมป้าตุ๋มใจดีมาก
ที่เราไปหา
ค่ะขอบคุณค่ะ
คู่กันเลย คู่กันเลย
นี่
เห็ด
ตักคนละถ้วยละถ้วยเลย
สดไม่วางช้อนเลยอ่ะ
แซ่บ
อร่อย
เห็ดสดๆหน่อไม้สดๆแซ่บ
เห็น
ข้าวเหนียวด้วย
อืม
ตักเอาอีกเด้อทางหัน
เห็นเห็นแต่ในคลิปเนาะดอกมัน
ตักเอาเลย
มาแกง
บ่
ใช่
แซ่บเห็ดอะไรแซ่บ
ต้องเหลือไว้ทางที่ทางนี้บุกินอยู่แล้วทางนี้ค่ะ
กินบ่อย
กินบ่อย
กินหมดเบื่อแล้ว
กินบ่อย กินประจำ
กินประจำ ถ้ามีเวลาจะพาไปเก็บเห็ดฟางฟาร์มต่อพุ่นเนาะ
อืม
แต่เราไม่มีเวลา
โอกาสหน้า
เราจะเราจะไปเที่ยวทะเลแล้ว น้องอนาจะลงลงสระว่ายน้ำโดดตุ้มเลยเด้อ เอาผ้าถุงไปบดตีโป่ง
เอาห่วงยางให้เจ้านายไป
พี่โป่งกับย่า
เอาห่วงยาง เจ้านายไป ยืมหน่อยนะ
บางอย่างไม่ต้องของย่าเยอะ
อ่ะโอเคจ้า
ไม่อร่อยเลย
เบิ้ลเบิ้ลน้องเบิ้ล
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อย
เบิ้ล
ไม่เห็นอร่อยเลย
เลย
อ่ะมีเบิ้ลมีเบิ้ลมีเบิ้ลละอ่ะ
เรือก็คดเลยใส่ถุง
นี่
ยกหม้อไปเลยได้ไหม
ยกออกไปเลยก็ได้
เดี๋ยวแวะเอามาคืนเด้อ
เห็นเห็นแบบนี้เขียวๆนี่คือพริกใช้ใช้พริกสดเด้อจ้ะมันเลยบ่มีพริกสีแดงๆ
พริกดิบ
พริกดิบ
เอาเห็ดเยอะๆเลย เห็ด
ฉันน่าจะกินไม่หมดเสียดาย
แซ่บ
ยังมีลม
โอ้สะใจ
โอเคจ้า นี่พาพี่น้อง แล้วก็แม่ พาแม่แม่พาแม่แล้วก็ป้าป้าแล้วก็น้องๆได้ไปเก็บเห็ดหักแหนงหน่อไม้หาหน่อไม้จ้ะ
เก็บเห็ดทางไหนหน่อไม้เนาะ ตั้งใจมาแล้วอยากมาหาอืมได้เก็บสมใจ สนุกไปเลย เอาครับ คลิปนี้
อยากกินเห็ดก็ได้กินเห็ด อยากกินแกงหน่อไม้ก็ได้กินแกงหน่อไม้
เอ็นได้สองอย่างเลย
ถ้ามีเวลาจะพาไปกว่านี้อีก
เนาะ ค่อยพาไปหาอีก
พี่น้อง FC หลายคนคอมเมนต์เหมือนได้ชนะศึกทัศนศึกษาเลยพะนะ
ได้ไปเที่ยว
เหมือนได้ไปเที่ยว
ได้ไปเที่ยวเจอนู่นเจอนี่เนาะ
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ เราพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีจ้า
ข้าวเหนียวด้วย
ติดต่อ